เจ้ายังบ่สวนเขาเนาะ
อ๋อทอ
สบายดีเนาะมื้อนี้ก็อยู่กับช่องอ่าตัวอ้นสตูดิโอนะเจ้า โอเควันนี้เราก็สิพากันไปบุนบ้านบ้านหยังวะ บ่ฮู้เด้ บ้านหัวขัวแม่นบ่วะเมืองไซธานีประมาณนั้นแหละ
บ้านทุ่งมัง
ก่ายทุ่งมังแถวๆอ่าจากอ่านครหลวงไปก็ประมาณสามสิบกว่ากิโลเนาะเราไปไปเที่ยวบุญบ้านกัน อ่ะจะเป็นจั่งใดนั่น เดี๋ยวไปเจอกันอยู่พุ่นไปโอเคเนาะตอนนี้เราก็มาฮอดละฮอดอ่าที่บุญบ้านละเดี๋ยวเราเข้าไปเซเว่นกันเนาะ
สบายดีสบายดียูทูบเบอร์อันดับต้นๆของประเทศเรา
เซเอเซเอโอ้ ไอ้กับแก้มเนี่ยมันเต็มไหม การกำลังใจเจ้าของแบรนด์เพชรทอด กินมันเดี๋ยวโปรโมทได้เลยนะ เออได้สบายดี
น้องเพื่อนอยากได้
รวมกับเนี่ยเนี่ยอันนี้เจ้าของเลยมึงจะมาออกเลยอันนี้เจ้าของอ่าเจ้าของบ้านพัก
แจ้งนี่นะ เจ้าของเออไอ
เฮ้ยเจ้าของเพื่อนวันนี้เราก็มาอ่าเนาะงานบุญบ้านเพื่อน
้เนาะ โอ้ใครเลยเนาะ มื้อนี้มาบุญเนาะมาบุญบ้านนาเงินเออ
บ้านนาเงินเนาะ
เออเออ
อ๋ออันนี้เพื่อนกับเป็นอันนั้นเลย
เป็นเจ้าภาพ
เออเจ้าเจ้าเจ้า
เออเจ้าภาพ
ส่วนเราคือเจ้างานเออ
เออ
เนี่ย
มึงน้องเขามึง
มันเป็นป้องมันขึ้นแดงๆแสดงมันท่าแล้วแดง
เออ
นี่เนาะ
อันนี้
เอาเพชรแปลกๆกูนึกว่ามันจะเข้าขโยงเว้ยเดี๋ยวลองกินดู
ลองกินกับลาบเลย มันก็บ่เผ็ด
เพชรเลยเนาะเพชร หวาน หวานกรอบหวานเผ็ด
เป็นเจ้าไหน บางเห็นปลูกเอง นี่หนึ่งนี่หนึ่งเอาจะไม่แจ๊ะ เอาเด้อ เอาแล้วเอาแล้วอืมเอาแล้ว
<laughs>
เอาพระเอกมิวสิกเพลงเนาะ เลย เอาเห็นท่าทางดีๆเห็นไหม กล้องไหนนี่พระเอกออก YouTube ได้ YouTube ได้
แม่ครัวก็ค่ะแม่ครัวก็ค่ะลูกแม่ครัวปิ้งปลาหลายๆเนาะ
นี่แม่ครัว อันนี้อันนี้ออก YouTube ได้ YouTube ได้เนี่ย
ไป
ผมไม่รู้ไม่ลิ้นลิ้นไหน YouTube ได้เนี่ย
ปิ้งปลาเด้อพี่น้องเด้อปิ้งปลาเด้อ
เออนั่นละ
ปิ้งปลาเด้อกินบุญบ้านนาเงินเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อ
ปีใหม่ปีใหม่ได้บุญบ้านนาเงินในปีนี้มีได้สิบสามปีจะมีได้เด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ บ่ได้เอาเสียงความมา
ฮะ
บ่ได้เอาเสียงความมา
โอ้เสียงพร้อมไหน
โอ้บอกเลยเนาะ
เจ้าไทยแล้วนะ
มาได้
มันพักเลยร้องเพลงเลยร้องเพลง
ใจที่เหลือ ความหมาย ลากีเป็นเพื่อนส่วนใน เจ้าน้ำใจ ล้างแทนน้ำ ทุ่มใจให้ข้า ในใจ
ของคนบางคน
จน
โอ้ยคนหนาวกูลุกเลยได้ยินเสียงเพลง
ไปรอดไปรอด
ไปแล้ว
เอาจากไหนเจ้าของเจ้าของซองเลยก่อน
ตั้งแต่คุณนั่งฟังเพลงมีเขาก็ว่าอะไร
นั่งมาแล้วก็เพลินเลย
ตอนนี้รู้เรื่องละ กูก็เข้านำแม่เข้านะ มามา มายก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  ยกร้อยเลยยกร้อยยกร้อย
เจ้ายังบ่สวนเขาเนาะ
อ๋อ บุญบ้านได้ไปได้ครับแขกทุกคน
แค่ดูเว ก็รู้ว่าคนเสียหมดแล้ว ยินเสียงร้องอย่าง
เอามาได้
แอบฟัง คุณแม่แก่ใจ น้องชายแม่ ไปมอง
เอาเลยเลย
ไอ้รุ่นตั้งละ
ยัง
ยังยังยังมันเป็นมันก็ทอดอ่ะโอ้ขี้ลัก
เอาไอ้อ้นเอา
มึงดูไว้น้องไอ้สัตว์ มาชิอยู่อ่ะ เตรียมกิน เจ๊ เฮ้ยตกใจ มาแล้วนะเนี่ย แดงแดงแดงครับแดงเอาแดงเอาแดงเอา โอ้ยหาของจอกซ้อนมันยังไม่ไหว
เขา เขาเลยอยู่ให้เราพอเราเรา จอกก้อน
โย เอ่อตอนนี้ก็พามาเที่ยวบุญบานต่อนะ
หลังจากที่เรากินเบียร์ตั้งแต่
จะเว้นบุญบานยัง
ตั้งแต่เช้าจนค่ำนะครับตอนนี้เรามาบุนบ้านนะมาลำวงแล้วแต่ว่าเขาการที่จะมาเที่ยวบุนบ้านให้สำเร็จรูปได้นั้นเขาก็คือต้องซัดเป้าแล้วเดี๋ยวเขาก็จะไปเลือกกันอ่านี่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  อันนี้คือคือ
ดูชื่อมันนี่มะ
ดูใกล้ๆเลย
อันนี้มาเท่าไหร่มาเท่าไหร่
มันกีบลูกสอง
สองพันกีบ
ให้จังไดก่อน
เพิ่มเงินเลยลูก
อ๋อ
ด้วย
ง่าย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 
พอเลยไหม
เอามากำลังตกมันเนี่ย
ไอ้ลูกสองพันนะ
ลูกสองพันเนาะ
สามลูกห้าพันมาได้ไหม
ปังก็คือ
สองพันยังจิบตัว
ซัดออกมาให้ลงสามลูกนะแล้วได้รางวัลก็คือเป๊ปซี่หรือว่า
เอาเลยให้เอา
ไปลิงได้
สามลูกห้าพัน
สามลูกห้าพัน
อ่ะมึงลูกหนึ่งกูสองลูก
เออจัดนะ ลงมาสาม
ลงลงลง
ลงเลย อาจารย์นะ โอ้ยอ่อนแล้วกูเห็น
มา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 ทำดิทำดิอ่ะ อันนี้แหงนักกับกุย
นี่ของกินกันมึงนี่เออนี่นี่อะไร นี่ อร่อยเออเออเออเสียละนึกบอกนึกบอก ประเทศคือได้วะ
ว่าอยู่
แม่
บ่แม่นมือ มันก็ต้องมีสี่ดอกเอ้ย ลูกเดียว
ว่าลูกกระถามข้าวทำข้าวเรา จัดนอกเราคำเดียว
อ๋อเราก็ถามมามันตาวะ
เอาตาหันเลย
มา มาเบียงเหรอวะมันเป็นจังไรตา
เอามาเวียงเลย ตายตายตาย
แม่นะ
เอาไปเพื่อนอีกหนึ่งอัน เอาห้าแล้วเนาะ
ใส่ส่งๆก่อน
เอาเอาทุกอย่างให้ใช่
เดี๋ยวเอาให้ไอ้ผมเนี่ย
เอาให้ไอ้อันนึง
หนึ่ง สองสองเออออกสามสาม สามลูกที่สามเออ เต็มที่เอ้ย